เดี๋ยวเราให้ค่าตัว เป็นอย่างอีมึงต้องแช่ไง Grab ต้องโดนแท้ลมแล้วหนึ่ง ไม่ได้มาให้เราแท้ลมเดี๋ยวนี้หนึ่ง
มึงจะแทนลมแก๊ปอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มึงจ่ายเขา50มึงใช้เขา5,000ไม่ได้
กูจ่ายถึง50,000จะมาถ่ายจบงานอะไรมาเป็นแขกรับเชิญเราต้องการรับรู้ว่าปัญหาของ Grab ในการ วิ่งช่วงกลางคืนอ่ะจะโดนชะนีแท้ลมแบบเราหรือเปล่า
ลูกค้าชอบให้ขึ้นไปส่งบน
บนห้อง
ใช่แต่ผม
โอ๊ยทำไมไม่ไปล่ะถ้าเจอผู้หญิงเซ็กซี่ล่ะ
ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
ถ้าไปเจอลูกค้าใส่แต่ผ้าเช็ดตัวแล้วแกล้งทำหล่นปุ๊บ
ก็ผมเอาเก็บผ้าเช็ดตัวแล้วคุม
อีดอกพ่อพระมาอีกละอีเวน
เขามาส่งน้ำว้องตอนเที่ยงคืน
เป็นอย่าง น้ำว้อง
รู้จักน้ำว้องไหม
ไม่
เออดีแล้วรู้จัก
รู้จักน้ำว้องอ่ะ
ผม
น้ำว่าวอ่ะ
ผมเพิ่ง17 18
อีดอกอีคนแบบนี้โอ้ยอีเหี้ยไม่ตอแหล ตอแหลแล้วหนึ่งไม่ได้มีง่ายๆนะเว้ยให้พวกกูมาลุมอ่ะพวกกูมีชื่อเสียงกันหมดเลยนะเว้ยกะหรี่ number one กะหรี่ number two กะหรี่ number three กะหรี่ number four
เท่าไหร่จ่ายเงินพี่เขายัง
จ่ายยังวะ
ยังไม่ได้จ่ายไม่น่าหรอมันไม่ยอมไป
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งจ่ายดิอยู่ให้แท้เล่มก่อนอย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งจ่าย
อีนุ้ยไม่ให้จ่ายเงิน Grab จ้ะ
ให้มันรอไป
เขาฟ้องบริษัทแก๊ปได้ไหมเนี่ยฟ้องบริษัทแก๊ปได้ไหมเนี่ยฟ้องบริษัทแก๊ปได้ไหมเนี่ย
กูห้ามจ่ายเงิน Grab Grab ห้ามกลับ
เมียเขารออยู่นอนอยู่บ้านรอ
คือถ้าออกมาก็คือโสดครับคือโสดครับคือโสดครับ
อ่ะถ้ากูเป็นแม่เราอะแล้วมึงไปส่งกะหรี่ให้กูได้ไหม Grab ไง ได้ไหม ได้แหละ
ขอรับแม่เล้าไปส่งได้ไหมไม่เอาคนนั้น
มึง
ไปส่งไงส่งกะหรี่
งาน drop ship ตั้งแต่ EP แรกอะต้องเข้าแล้วหนึ่ง อันเนี้ยจะต้องเป็นแบบลูกสมุนของกูในการไปส่งกะหรี่ที่ drop ตามโรงแรมต่างๆเดี๋ยวกูให้ทิปเดี๋ยวกูให้อีกนานไหมเนี่ยมึงเขาเรียกร้องเลยอีเวน
ไม่ใช่ว่าทำไมเขาไม่ไปเพราะเราไม่จ่ายตังค์เขายังไม่ไป แค่บอกว่า Grab อ่ะเดี๋ยวนี้เขาให้แทะลมได้หลังเที่ยงคืน
ใช่ Grab เข้าแน่นอน
รับงานเองนะครับ
เอ็นอะไรคะเอ็นดุน
เอ็นแกะทอดพอได้อยู่
โอ้ย
อยากรู้ว่ามันแข็งหรือมันอ่อน
ถ้าเอ็นเข่าดีอ่ะเราให้ทิปเพิ่ม ทำไมกูต้องมาแทสลมแกลบวะอีดอก
เขาก็คิดว่าอีดอกทำไมกูต้องมาเจออีพวกนี้วะ
เออกำลังอัดรายการกันอยู่พอดีอีสัตว์แม่งเหมือนโดนแจ็คพอตอ่ะ
แต่ตอนเมื่อ
แล้วก็ไม่จ่ายตังค์ให้เขาสักทีนะดิบอกรักเมียกลางรายการดิ
แชมป์
เวลาเราทำงานเราจะไม่พูดถึงเรื่องเมีย
นี
เราออกบ้านมาก็
่
ใช่ใช่ใช่
คือเมียก็คือคนอื่นใช่ไหม
โสดโสดโสด
เอออีสัตว์กูตัดลงเลยอีดอก
มึง
<laughs> ช็อตนี้กูตัดลงเลย
Grab มีประโยชน์อย่างนี้ค่ะหลังเที่ยงคืนเขาเอาน้ำมาส่งให้ถึงบ้าน
ทำอะไรคะ
น้ำว้าว ว้าว
ไปรับงานก่อนนะครับ
มึงเข้าไปแล้วว่ามึง
มึง
น่าจะเป็น
เท่าไหร่กี่บาทกี่บาทเอาสิกี่บาท
อันนี้38 บาท
38 บาท
38 บาทมึงจ่ายตังค์เขายัง
ค้นกระเป๋าตังกูนี่มีไหมตังอ่ะ
จ่ายเขา ยังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้ เท่าไหร่คะพี่
ก็เขาถึงไม่ไปไงเพราะมันยังไม่มีใครจ่ายตังค์
โอ้ยเวน
เขารับงานแล้ว38บาทแล้วเขายังไปไม่ได้เพราะว่า 400กว่าบาทเขายังไม่ได้รับ
โอ้ แบบมึงดูขอบอ่ะอีดอกยืนอยู่ข้างนอกเขาไม่กล้าเข้ามาอีดอกกลัวผีปูย่า
รับงานเอ็นเป็นกันเองครับผม